ทุกคนคะ stage เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ ที่เป็นวันเกิดพี่แพนด้าใช่ไหมคะ แล้วที่เขาให้เล่นแนะนำตัวแบบว่ามุกมุกเป็นมุกเสี่ยวใช่ไหมคะ หนูก็คิดเอาไว้นะคะ ว่าหนูจะเล่นอะไรแต่ว่าวันนั้นหนูไม่มีโอกาสได้เล่น เพราะว่าลงไปพักขาลงไปฉีดยาอยู่ ก็เลยเอามาเล่นในนี้ได้ไหมคะ ได้ไหม <laughs> แต่ว่ามันจะกลายเป็นไลฟ์หน้ามืดไหมนะ ไม่หรอก ถ้าทุกคนไม่คิดลึก <laughs> ทุกคนต้อง ต้องไม่คิดลึกนะคะ เพราะว่าหนูเตรียมมา นั่นก็คือ ฮะ อ๋อ คนแบบเธอไม่สมควรอยู่ในใจเราหรอก สมควรมาอยู่ในห้องเรามากกว่า <laughs> หนูไป search มา บอกว่ามุกเสี่ยว แล้วหนูก็ไล่ไล่ดูใช่ไหม แล้วก็อันอื่นมันธรรมดาไปอะไรเงี้ย พอเจออันนี้หนูรู้สึกว่าโดนใจมาก หนูก็เลยเลือกอันนี้มาค่ะ <laughs> แล้วก็ไม่มีโอกาสได้เล่นใน theater ก็เลยมาพูดในไลฟ์แทนค่ะ <laughs> บอกแล้วว่า มันเป็นมุกเรียบง่ายทุกคนห้ามคิดเยอะค่ะ <laughs> โอ้โอ้แชโลค่ะหน้ามืดอะไรกัน <laughs> หมายถึงว่า ไม่ควรอยู่ในใจเราสมควรในในห้องก็หมายห้องเราก็คือห้องเราไง <laughs> ห้องอะไรเถอะห้องรกไม่ไปค่ะ ไม่รกค่ะ ห้องไม่รกค่ะ <laughs> อ่าไลฟ์นี้จะถูกปิดไหมนะ <laughs> ไหนไหนลองแก้ตัวไม่แก้ค่ะ หนูหนูภูมิใจกับมุกนี้แล้ว หนูไปหนูซื้อมุกนี้เลยนะ ตอนหนูเห็นมุกนี้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ หนูก็รู้สึกว่าหนูจะเล่นมุกนี้ค่ะ ไม่แก้ตัวยิ่งแก้ยิ่งมืด ใช่ค่ะแล้วปันเจนนิดเผ็ดจริงหรือเปล่า ยังไม่เคยกินเลยค่ะ <laughs> ยังไม่เคยกินทั้งปันทั้งเจนนิดเลยค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าเผ็ดจริงหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนนะคิดลึกอะ <laughs> ทำไมช่วงนี้ชอบยักคิ้ว เอาจริงไม่รู้ตัวค่ะ เนาะ ไม่รู้ตัวว่าไม่ยังไม่ได้ตั้งใจยักคิ้วเลยนะวันเนี้ย ถ้าถ้าตั้งใจยักจะเป็นอย่างนี้ <laughs> แต่ว่าที่ผ่านมาถ้าสมมติในไลฟ์เห็นยักคิ้วที่ผ่านไปเมื่อกี้ยังไม่ได้ตั้งใจยักคิ้วเลยนะคะ ตั้งใจยักเธอมากกว่า
ไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีจะยอมรับมัน ไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดี